สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์นะครับ วันที่ 17 นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับตอนเช้าๆ ก็จะพาเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับ พามาเลาะชมวิวเนาะนะครับ แถวเส้นทางเห็นอ้มนะครับ เส้นทางบ้านเห็นอ้มไปโพนยางนะครับผมเนาะ เลาะชมบรรยากาศนะครับทุกท่าน ชมท้องฟ้าสวยๆ นะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ลานอยู่ กำลังจะออกนะครับเนาะ กำลังจะออกนะครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ เส้นทางนี้นะครับผม เส้นทางนี้จะไปสู่ เป็นเส้นทางบ้านขุมคำ เห็นอ้ม โพนยางนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็จะมุ่งเข้าสู่เส้นทางถนนใหญ่นะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหมู่บ้านเห็นอ้มนะครับ เห็นอ้มโพนยางนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับทุกท่าน ชมวิวสวยๆ นะครับ ท้องฟ้าสวยๆ นะครับเนาะ นะครับ ตอนนี้หมู่บ้านแถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านเห็นอ้มนะครับ เป็นหมู่บ้านเห็นอ้มนะครับ บ้านนี้ก็จะมีสองหมู่นะครับผมเนาะ ก็จะมีหมู่ <coughs> 10กับหมู่ 2นะครับ ตอนนี้หน้าโรงเรียนนะครับ อันนี้หน้าโรงเรียนบ้านเห็นอ้มนะครับ เมื่อวานว่าจะไป อะไรนะ ไป วัดหลวงปู่สวงไม่ได้ไปเมื่อวาน ถ้าไป วัดหลวงปู่สวงก็ต้องมีตังค์นะครับ มีตังค์เติมน้ำมันรถเนาะ นะครับ ไม่มีนะครับผมไม่มีตังค์สักบาทนะครับ ซื้อหวยเมื่อวานก็ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะครับผม น่าจะเป็นเพราะว่าหวยเอาไปกินหมด <laughs> หวยเอาไปกินหมดนะครับทุกท่าน ซื้อหวยไม่ค่อยถูกครับ อันนี้เป็นหมู่บ้าน ออกจากบ้านหินอมเนาะ ออกจากบ้านหินอมก็มุ่งเข้าสู่บ้าน โพนยางนะครับ มีป้ายเห็นไหมป้ายโพนยางนะครับ อันนี้หน้าอนามัยบ้านโพนยางนะครับ หมู่บ้านผมก็มีอนามัยบ้านโพนยางนะครับเนาะ อนามัยนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาข้าวนะครับ เอาข้าวให้ลูกค้าก่อนนะครับเนาะ ลูกค้าโทรมาเมื่อกี้นะครับ โทรมาเมื่อกี้นะครับ ต้องไปเอาข้าวให้เขาก่อนนะครับ ก็พาชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ชมถนนเนาะนะครับ ถนนโล่งๆ ต้นยูคาสวยๆ ข้างทางนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ แล้วก็หัวใจทุกๆ ดวงครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับเนาะ นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆ อีกต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอลาทุกๆ ท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ